สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามมาฝากครับ หลังจากที่ทีม จี เอส Caltex นะครับพ่ายแพ้ให้กับทีม High Pass ของโมเมไปนะครับ สองต่อ สาม เซตนะครับ แน่นอนว่าทางฝั่งของ จี เอส Caltex เนี่ยเขามีบิททุยนะ middle block เขาต้องบอกว่าเป็นตัวเก่งของทีมชาติเวียดนามเขาเลยนะครับ ที่ทำผลงานก็ได้ค่อนข้างดีนะ แต่ต้องบอกว่าคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเนี่ยเขาก็เสียดายเพื่อนๆที่เกมนี้เนี่ย จี เอส เนี่ยไม่สามารถที่จะชนะ High Pass ไปได้นะครับ แน่นอนว่าวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์มาฝากเพื่อนๆครับว่าแฟนเวียดนามคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเกมเกมนี้นะครับ รวมถึงครับจะมาพูดถึงสถิติด้วยครับว่าเป็นอย่างไรนะครับโมเมทำไปกี่แต้ม บิททุยทำไปกี่แต้ม คนอื่นๆเนี่ยทำไปกี่แต้มนะครับ วันนี้เดี๋ยวโอ๊กจะมาบอกนะครับในเรื่องของสถิติแบบว่าพอสังเขปสถิติที่น่าสนใจรายบุคคลก็แล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆมีสถิติไหนที่น่าสนใจบ้างก็ว่ากันไปนะครับ รวมถึงนะครับวิเคราะห์การเล่นด้วยครับว่าทีม High Pass กับ จี เอส Caltex เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรครับในการเจอกันเมื่อตอนช่วงเย็นๆที่ผ่านมานะครับ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่เรื่องการวิเคราะห์เลยครับ ภาพรวมครับก็ต้องบอกว่าทีม High Pass กับทีม จี เอส Caltex เนี่ยก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่าแตกต่างกันคนละสไตล์เลยครับเพื่อนๆ ทีม High Pass นะครับ เราเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีการกระจายแต้มกันตีได้ดีมากๆ คือไม่ได้หมายความว่ากระจายแต้มกันตีแค่ในลักษณะหัวเสาและบีหลังนะครับเพื่อนๆ แต่มีการกระจายแต้มกันตีทั้งเรื่องของ Middle Block ด้วยครับ อย่างวันนี้นะครับคนที่เป็นรอง top score นะครับก็คือเบยูนานะ เบยูนาเนี่ยทำไป ยี่สิบ แต้ม แล้วก็ทางด้านของ top score ของทีม High Pass เนี่ยก็เป็นทางด้านของนิโคโรวา ยี่สิบสาม แต้มนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าคือเขาก็ไม่ได้ที่จะเจาะจงนะครับให้หัวเสาหรือบีหลังเนี่ยทำแต้มได้อย่างเดียวนะครับ ทีม High Pass เนี่ยก็มีการกระจายแต้มกันตีไปยัง middle block ด้วยนะครับ รวมถึงโมเมของเราครับก็ตามมาที่ สิบห้า แต้มนะครับรองลงมาก็เป็นทางด้านของคังโซวี สิบสี่ แต้มครับ แล้วก็เป็นทางด้านของคิมเซบิน แปด แต้ม คิมไดอึน สาม แต้ม แล้วก็เป็นทางด้านของมูลจุงวอนอีก หนึ่ง แต้มนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าสไตล์วิธีการเล่นของทาง High Pass เนี่ยจะเป็นการกระจายแต้มกันตีครับ แล้วแบบนี้เนี่ยมันก็แสดงว่าไม่ได้โยนความกดดันให้ใครคนเดียวทำให้ทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็พูดตรงๆว่าบล็อกลำบากเหมือนกันนะครับในการกระจายแต้มกันตีแบบนี้นะผมมองว่าถือว่าเป็นทิศทางที่ดีมากๆ เพียงแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะมีบางจังหวะที่เราต้องยอมรับกันตรงๆว่าทีม High Pass เนี่ยก็อาจจะมีหลุดๆไปบ้าง แต่สุดท้ายสิ่งที่ต้องชื่นชมและยอดเยี่ยมจริงๆครับมากกว่านั้นนั่นก็คือการกลับมาได้ของทีม High Pass นะครับ สุดท้ายก็สามารถชนะ จี เอส Caltex ไปได้ สามต่อ สอง นะครับ โดยตัวผลงานของโมเมเองเนี่ยจัดอยู่ในเกมที่ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็เป็นอันดับที่สามนะครับ ส่วนทางด้านของ จี เอส Caltex ครับเราต้องพูดกันตรงๆว่าบทบาทความสำคัญนะครับคงจะต้องเป็นซินวาครับวันนี้ทำไป สามสิบสี่ แต้มนะครับเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ สามสิบแปดจุ จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะจริงๆสถิติ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอัตราโจมตีสำเร็จเนี่ยโอ๊กว่าโอเคนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามองซินวาเนี่ยโอ๊กมองว่าถ้าเป็นในเรื่องของซินวาปกติแล้วเนี่ยซินวาจะทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าทะลุนะครับสี่สิบแต้มอะไรแบบนี้เพียงแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะมีการกระจายแต้มกันตีช่วยได้เยอะเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าอาจจะพึ่งพาซินวามากขนาดนั้นจนเกินไปนะก็อย่างมีทางด้านของมินจีก็ได้สิบสี่แต้มนะครับอย่างทางด้านของบิททุยนะครับวันนี้เนี่ยตัวบิททุยเองเนี่ยก็มีสิบแต้มนะครับถ้าวิเคราะห์กันในเรื่องผลงานจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าตัวบิททุยเองเนี่ยผลงานดีนะครับเพื่อนๆเพราะเราจะเห็นว่าตัวบิททุยเนี่ยวันนี้เปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จนะครับ หกสิบสามจุดหกสี่ นะครับซึ่งถือว่าโอเคมากๆเลยนะนะครับซึ่งก็ต้องบอกกันตรงๆว่าบิททุยก็ทำผลงานได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าสไตล์ของ จี เอส Caltex กับ High Pass เนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงที่ จี เอส Caltex อาจจะพึ่งพาซินวานะครับคือเป็นเป็นหัวใจหลักในการทำคะแนนนะครับส่วนทาง High Pass เนี่ยก็คือหลากหลายช่วยกันเล่นนะครับพอมาชนกันแล้วเนี่ยโอ๊กมองว่าทาง High Pass เนี่ยจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่ามันกระจายแต้มกันตีไงเพื่อนๆในเรื่องของเรี่ยวแรงด้วยคือสิ่งสำคัญนะครับเราก็จะเห็นว่าในหลายๆแมตช์เนี่ยแม่ซินวาก็อาจจะมียุบไปบ้างในเซตท้ายๆอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กมองว่าทางฝั่งของ จี เอส Caltex ในฤดูกาลหน้ามีโอกาสเหมือนกันครับที่อาจจะมีการเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของระบบวิธีการเล่นอาจจะมีการกระจายแต้มกันตีอะไรแบบนี้ให้มากกว่านี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าโอ๊กว่าณตอนนี้ถ้าพึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งแล้วเนี่ยโอ๊กว่ามันอาจจะโดนจับแล้วก็อาจจะทำให้ขยับเขยื้อนลำบากพอสมควรนี่ก็เป็นการบ้านที่ทางฝั่ง จี เอส Caltex เนี่ยอาจจะต้องไปเพิ่มเติมในฤดูกาลหน้านะครับทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามกันสักนิดนึงครับว่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับเกี่ยวกับเกมเกมนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่พวกเขาเนี่ยเสียดายมากๆนะครับเสียดายมากๆเลยครับจริงๆเขาก็มีโอกาสที่จะชนะนะนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับกันว่าในช่วงเซตที่ห้าเนี่ยทาง High Pass ผลงานดีจริงๆถึงแม้ว่าจะโดน จี เอส Caltex นำไปก่อนแต่สุดท้ายครับเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้นะครับ เอาไปเรื่องนี้คอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเลยครับคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าซินวาเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่แต่มันต้องมีการกระจายแต้มกันตีฉันคิดว่าถ้ามีการกระจายแต้มกันตีเนี่ย จี เอส Caltex น่าจะมีโอกาสชนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบิททุยเนี่ยทำผลงานออกมาได้ดีเสมอฉันแอบเสียดายที่เกมเกมนี้ไม่ชนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าซินวาเนี่ยเล่นเต็มที่แล้วฉันคิดว่าเกมเกมนี้มันเป็นเกมที่ดีนะเสียดายที่เราแพ้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า จี เอส เนี่ยสู้เต็มที่แล้วแต่ก็พ่ายแพ้ให้กับ High Pass คอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่าบิททุยเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆฉันชอบเวลาการเล่นของบิททุยเวลาอยู่หน้าบล็อกเนี่ยทำได้ดีจริงๆอ่ะประมาณนี้นะเพื่อนนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าเนี่ยจะต้องมีคนมาแบ่งเบาภาระช่วยซินวาให้มากกว่านี้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบิททุยเนี่ยทำผลงานได้ดีฉันเสียดายที่ไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกประมาณว่าบิททุยเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆฉันคิดว่าเขาเนี่ยทำผลงานได้ดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกประมาณว่าฉันคิดว่าการเล่นในเกมวันนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่สนุกนะแต่ฉันคิดว่าจะต้องมีการมีคนแบ่งเบาภาระซินวาให้มากกว่านี้เหมือนกับว่าจะต้องมีการแบ่งเบาภาระซินวาอะไรแบบนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการเล่นของธนัชชาเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยจังหวะการตีทัชการตีได้แต้มประมาณนี้นะครับคือแฟนๆเวียดนามเนี่ยเขาก็มองว่าโมเมเนี่ยก็ตีทัชได้ดีนะครับซึ่งวันนี้ก็มีทัชบิดทุยที่เราเห็นกันนะซึ่งโมเมก็ทำได้ดีแฟนๆเวียดนามเขาก็มองนะจุดนี้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็บอกประมาณว่า ซินวาเนี่ยต้องมีคนแบ่งเบาภาระถ้าไม่มีคนแบ่งเบาภาระเนี่ยมันยากมากๆที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าเกมเกมนี้น่าเสียดายที่พวกเราพ่ายแพ้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบิททุยเนี่ยทำผลงานได้ดีวันนี้ทำไปสิบแต้มและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งพวกเขาก็เสียดายเลยครับเพื่อนๆก็เข้าใจได้นะเป็นเราเราก็เสียดายเลยครับเดินทางมาถึงเซตห้าแล้วก็พ่ายแพ้นะครับก็เขาก็มองว่าบิททุยเล่นดีนะครับแล้วเขาก็มองว่านัชชาเนี่ยตีทัชได้ดีด้วยนะครับจังหวะที่บิททุยเนี่ยเข้ามาแล้วโมเมก็มีได้ป้ายทัชบิททุยให้เราเห็นด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วโมเมเจอบล็อกใหญ่ตลอดเลยนะ เจอซินวาแล้วก็เจอกับทางฝั่งของบิททุยเนี่ยก็ถือว่าเล่นลำบากนะในตัวโมเมเองถือว่าเอาตัวรอดไปได้เดี๋ยวอกมองว่าประสบการณ์แล้วก็ฝีไม้ลายมือ สู้แบบว่าสุดๆจริงๆครับเราจะเห็นว่า passion โมเมแรงมากๆแล้วก็ไม่ทำให้แฟนๆไฮพาร์ทผิดหวังนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ